ยเฒ่า นายกอบต.สิ้นวาระอีกแล้วตัวนี้ นี่เสียงประกาศ เขาสิได้เลือกตั้งอีกแล้วตัวนี้
คือไวแท้
บ่ไวจังใดเฒ่า 4 ปีแป๊บเดียว
มันก็เป็นปีกายนี่
เฮ้ย หาเว้าเจ้าก็ได้ ปีกายจังใด ครบวาระ 4 ปีอีกแล้ว นายกอบต.ทั่วประเทศ ได้เลือกตั้งอีกแล้วเฮาก็ได้ เว้ย ไผน้อได้เป็นอีกบาดนี้ แดดกำลังออกอุ่นๆ พี่น้องเอ้ย ผิงก็ไฟก่อนเถาะ อันดับแรกก็ได้ หนาวคือเก่าหั่นล่ะ พ่อใหญ่ตาพอได้เมี้ยนข้าวอยู่ แต่ว่าสีเรียบร้อยแล้วล่ะ มื้อนี้ก็สิเก็บข้าวเมี้ยนซั่นตั๊ว แล้วๆ ก็สิได้ไปสีซอยพี่น้องคือเก่า เพราะว่าเพิ่นพอแล้วก็มี อีกท่งหนึ่งอยู่ทางพุ้น เกี่ยวบ่แล้วอยู่ อีกท่งทางพุ้น เพิ่นเก็บกู้อยู่ ก็สิสีมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ละ มื้อนี้ก็สิเก็บแม่นบ่เฒ่า
แล้วเก็บแล้วมื้อวานนี่
ติ
ทันได้แล้ว
แต่ก็บ่แล้วดอก ข้าวลาวหลาย เออ พ่อใหญ่ตาก็สิได้ไปเก็บซอยเพิ่นตั๊ว ก็สิได้ไปสีซอยกัน
รอบ่ายๆ นี่ไปซอยลาว
พี่น้องบ่แล้วเฮากะไปหาซอยกันมันแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย จังซี่ล่ะ น่าสีข้าวซอยกัน นาใดอยู่ใกล้ๆ ละแวกใกล้เคียง คันเห็นกะไปซอยกันจังซี่ล่ะ คนอีสานบ้านเฮา ซอยกันยามนี้ล่ะ สีข้าวนาพ่อใหญ่รุ่น กินซอยจุ <laughs> พ่อใหญ่รุ่น
พ่อใหญ่รุ่นแล้วกินตอนหนึ่ง เราเห็นเนี่ยมันเป็นตาแซ่บ
ของเฮากะเสร็จไปด้วยดีละจ้า พอได้กินนี่ล่ะ บ่หมานดอกพี่น้องเอ้ย ข้าวก็ได้ ฝนพายุมาเหลือเกิน น้ำท่วมหลายรอบหลาย ปกติปีกายเคยได้ข้าว 80 กว่าสอบ ปีนี้เคิ่งต่อเคิ่งพี่น้องเอ้ย ได้ 50 สอบ พอได้กินมุมปีพอดี ใครก็บ่ได้อยู่ดอก กำลังหม่องกะเคยได้หลายๆ ก็ได้ 10 กว่าสอบก็มี เพราะว่าหยังติ เพราะว่าน้ำมันท่วม มันแช่ มันขัง ก็เฮ็ดให้ข้าวเป็นโรคเป็นหยังก็มีพี่น้องเอ้ย
ฝนมันดี มันบ่ค่อยมีแดด
เออ หลายสิ่งหลายอย่าง ปีนี้เฮ็ดนายากคัก ดีอยู่ ไคอยู่ได้กินอยู่ดอก ไคก็บ่ได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ